พี่เบนเห็นว่า นะขออนุญาตถามเรื่องแม่เลยแล้วกันได้ข่าวกลับมาแม่
ครับผม
อาการหนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเป็น
ครับ คือหลังช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาจะบอกว่าคุณแม่ได้รับข่าวดีว่าคุณแม่กลับบ้านแล้วแต่พอกลับไปอยู่บ้านได้เดือนหนึ่งแล้วก็ คุณแม่ก็เริ่มที่จะคุยเบลอๆเราก็เลยต้องกลับไปให้คุณหมอเช็คใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้ไปเจอว่ามันมีเนื้อที่ไปซ่อนอยู่ใต้แกนสมองซึ่งทุกครั้งที่สแกนหาไม่เจอเพราะมันซ่อนอยู่แต่พอสแกนจริงๆแล้วมันไปซ่อนอยู่ใต้แกนสมองแล้วมันก็ อยู่ในขั้นที่มันลามไปที่ไขสันหลังอะไรแล้วว่ามันเป็นขั้นที่มันลามไปแล้วแล้วก็ ฉายแสงไม่ได้แล้ว ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่รักษากันตามอาการนะครับตอนนี้คุณแม่ก็ค่อยๆ สติก็ค่อยๆเฟดเฟดเฟดจนตอนนี้คุณแม่ก็นอนอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาว่าเราเห็นเขาเราก็ยังโอเคเพราะไม่เห็นคุณแม่โอดครวญไม่เจ็บนะครับแล้วก็พูดคนเดียวของเขาในโลกของเขาบางทีเขาก็ยิ้มอะไรแบบนี้เราก็ยังอยู่ได้ครับ
คุณแม่จำใครได้บ้าง
อันนี้มัน
คุณแม่ไม่จำใครไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับตอนนี้คุณแม่คือไม่อยู่ในโลกของเขาแล้วเขาไม่ลืมตาแล้วครับตอนนี้ก็ลืมขึ้นมาแล้วก็เหม่อแล้วเขาก็หลับต่อครับ
คือหลังจากที่จะพาคุณแม่กลับไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนี้คุณแม่กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับก็มีพยาบาลมาดูแลครับ
มีชื่อเรียกอาการไหมคะหรือว่ายังไง
ก็คือมัน ตัวมะเร็งมันลามไปที่สมองแล้วนะครับแล้วมันก็ไปกดส่วนต่างๆทำให้สติในการรับรู้อะไรของคุณแม่หายไปจริงๆก็เป็นช่วงที่คุณหมอ ก็ใช้คำว่า ยอมแพ้ให้กลับมาอยู่บ้านให้กลับไปใช้ชีวิต ช่วงสุดท้ายที่บ้านนะครับครับ
เป็นโรคที่พบมาใหม่ใช่ไหมครับหรือว่ามัน
ก็เป็นมะเร็งตัวเดิมนะครับที่ตอนแรกที่บอกว่าหายแล้วก็คือตอนแรกคุณแม่เป็นที่ปอดแล้วก็รักษากันมา4 ปีแล้วจนกระทั่งคุณหมอไว้ใจว่ามันหายไปแล้วเพราะว่าสแกนเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วที่ปอดแต่ว่าตอนนี้มันดันไปเจอที่อื่นแทนครับครับ
แล้วสภาพจิตใจพี่เบนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ โอเคครับก็ ผมถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าก็มีเวลาได้ทำใจมาระยะหนึ่งเพราะคุณแม่ก็ป่วยมาหลายปีแล้วแล้วก็คนที่บ้าน ก็ได้มารวมตัวกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ก็ถือว่า โชคดีแล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังโอเคเพราะว่าไม่คุณแม่ไม่แสดงอาการว่าเจ็บปวดอะไรเราก็เลยมีกำลัง
แต่มีข่าวบอกว่าพี่เบนจะเปลี่ยนงานลงบ้างเพื่อจะไปดูใช้เวลาอยู่กับแม่เต็มที่เลย
มีเครียดมีท้อ
ใช่ครับก็หลังจากนี้ก็ตอนนี้ก็รอเคลียร์คิวละครเพราะว่าหนังก็จบแล้วนะครับก็เหลือแค่คิวละครกับพวกรายการต่างๆที่มีค้างๆอยู่ครับ
จะเปลี่ยนไปยาวเลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ครับแต่ว่าก็จะต้องแบ่งเวลากลับชลบุรีมากขึ้นครับ
มีเครียดมีท้อบ้างครับ
ไม่เครียดเลยครับสนุกมากครับก็ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องที่มันแย่ๆมันก็มีเรื่องดีก็ยังมีโอกาสที่พี่ๆมอบให้ในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานที่เวลาไปไหนมาไหนก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่เป็นเรื่องดี
พี่เบนครับขออนุญาต ถามนิดนึงคุณหมอบอกไหมฮะว่าคุณแม่เนี่ยจะมีโอกาสขนาดไหน
มีโอกาสอะไรฮะ
โอกาสที่จะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคุณหมอก็คิดว่าคุณแม่น่าจะอยู่ได้สัก3 เดือนอะไรเต็มที่นะครับเมื่อจากเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้คุณแม่ก็อาการทรงๆแต่ว่า ก็พอลดพอไม่ได้ให้คีโมซึ่งแต่ก่อนเนี้คุณแม่ก็จะแบบให้คีโมหนักมากแล้วก็จะแบบผมร่วงตัวไหม้เล็บหลุดอะไรแบบเนี้ยพอตอนนี้งดคีโมคุณแม่ก็เริ่มกลับมาผิวพรรณเปล่งปลั่งก็มีเล็บเริ่มยาวขึ้น ก็ดีครับครับ เอาเป็นหวัดหลังจากสงกรานต์ไปเล่นที่บุรีรัมย์มาแล้วก็ไปโดนน้ำอะไรแบบนี้เขาก็ป่วยเขามาติดเรา ครับ
มีให้กำลังใจกันบ้างไหมครับ
ก็ดูแลกันเป็นเรื่องปกติเหมือนทุกคู่ครับเวลาแฟนป่วยก็ดูแลกันครับ
แล้วตัวพี่เบนเองอะครับ
ตัวพี่เป็นนี่ครับเพิ่งไปโดนฉีดยามา <laughs> ครับครับ
แต่ก็ไม่ได้
มาให้ทำงานดีกว่าครับสนุกกว่าครับ ครับ